สวัสดีครับ ผมนายชัยกวินศรีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับการอยู่กับความเครียดอย่างเป็นมิตรนะครับ ซึ่งจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนสอบ final นะครับ ซึ่งจะเป็นการพูดเกี่ยวกับปัญหาสำหรับการอ่านหนังสือของผมเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเชิญรับฟังได้เลยครับ เอ่อ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่มาของปัญหานะครับ เอ่อ ในการเตรียมตัวอ่านหนังสือของผมนะครับ ก่อนที่จะสอบ final เนี่ย คือมีเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆ ซึ่งมันทำให้ตัวของผมเนี่ยเกิดความเครียดได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะตามบทเรียนไม่ทัน ซึ่งทำให้เกิดความเหนื่อยล้าของสมองนะครับ แล้วก็เกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้การเรียนหรือการอ่านหนังสือค่อนข้างที่จะช้ากว่าปกติครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นวิธีการตั้งเป้าหมายของผมนะครับ ว่าจะมีวิธีการจัดการกับความเครียดยังไงไม่ให้สมองอ่อนล้านะครับ และจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในการอ่านหนังสือยังไง เชิญติดตามชมได้ครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดสำหรับผมนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า สาเหตุดังนี้ครับในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาความเครียดนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขของผมนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม วิธีหลักดังนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการดำเนินการนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่ปฏิบัติมานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆ ตั้งแต่วันที่ หก กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมครับ มีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น การพักผ่อนที่เพียงพอมากขึ้น การอ่านหนังสือไม่ทำให้สมองอ่อนล้าลดลงครับ และได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในทุกวันในระยะที่ปฏิบัติมานะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าความวิตกกังวลหรือในสิ่งที่เป็นแง่ลบลดลงครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นในการสอบ final ที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นพี่สาวของนายชัยกวินทับศรีนะคะ ก็คือหลังจากที่มีการสอบ midterm ไป น้องชายจะมีความเครียดเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือจะมาเล่าให้พี่สาวฟังว่าเอ่อสิ่งที่อ่านไปจำไม่ค่อยได้ คือคือจำได้บ้าง แต่จำได้น้อย สาเหตุก็คือเนื่องจากเครียด เครียดแล้วก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วก็มีความหงุดหงิดกับตัวเอง การจัดการกับความเครียดของตัวเองนั้นยังยังหาจุดตรงนั้นยังไม่ได้ แล้วยิ่งเหลือระยะเวลาในการสอบ final อีกแค่หนึ่งเดือนนะคะ ก็ยิ่งทำให้มีความเครียดเป็นอย่างมาก นอนไม่หลับ ทานอาหารก็ได้น้อยนะคะ แล้วก็ความหงุดหงิดก็มา เราต้องรอดูค่ะว่าจะจัดการกับความเครียดยังไง สวัสดีค่ะ เป็นพี่สาวของนายชัยกวินทับศรีนะคะ หลังจากที่เรามีการพูดคุยเรื่องการจัดการกับความเครียดในการสอบนะคะ ก็สังเกตเห็นพฤติกรรมของน้องชายมีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือตอนเช้า จะมีการไปวิ่งออกกำลังกายก่อน ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ หลังจากที่กลับมาจากเรียน ก็จะมีการทบทวนหนังสือก่อนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นก็ไปวิ่งออกกำลังกายต่อ พอหลังจากการวิ่งออกกำลังกายกลับมา ก็จะมีการรีแลกซ์ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนั้น หลังจากนั้นก็จะมีการทบทวนหนังสือก่อนนอน ก็สังเกตเห็นว่าน้องชายมีการปรับปรุงพฤติกรรมจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้นค่ะ